เฮ้ยคาปิบาร่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ทำอะไรไม่มาเอ้า มากัดกัด
เออ
เจ๊ สรรหาเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้สาเลงตัวนั้นไว้ โอ้เฮาตัวนี้รักผมเอาวางกี่ตัวพี่ยังอยู่สามตัวนะข้างล่างวางห้าผมได้มาห้า
โอน คะแนนจิตพิสัยร้อยแต้ม
จังหวะสอง หวานเจี๊ยบอันนี้กดติดตามปุ๊บลงปั๊มครับพี่เชื่อผมไหมกดปุ๊บลงปั๊มสามสองหนึ่ง มับเขาให้เอ๊ะตอนดูมุมนี้พี่จังหวะสองโอ้โหหวานเจี๊ยบดึงลูกมันได้ด้วยพี่
เจ๊
นี่ไงแขนขาก็ไม่มี เออเอ้ยคีโบมันได้
ใช่เหรอรู้สึกว่าใช่เฮ้ย
โอ้ยเป๊ะนะ นี่ไงเอาแล้วมันมันได้เฉยๆสะอาดเอี่ยมสามตู้โอ้ยเดี๋ยวเขาจะได้เอาตุ๊กตาใหม่มาลงไงติดตามด้านซ้ายมือนะฮะใครที่ยังไม่กด นี่ไง
เฮ้ย
คืออะไรมันคือไข่กับพี่เอาไปแลกไข่จริงๆได้ครับช้างน่ารักอะดัมโบ้ถ้าหนักๆหน่อยนี่ดัมเบลครับไม่เกี่ยวกัน โอ้ย ขอบคุณครับพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้านซ้ายมือนะครับถ้าสนุกก็ฝากกดนะครับถ้า